มีคนบอกว่าใช่ครับภาษาอังกฤษมันควรต้องเป๊ะเวลาที่ประกวด แต่ว่ามุมมองเนี้ยและความรู้สึกเนี้ยมันก็จะเป็นพิษสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกภาษา จะพูดแบบนี้นะ พูดแบบไม่โลกสวยด้วย ในแง่ของการประกวดเนี่ยเราต้องตีความแบบนี้นะ การที่เราไปประกวด เอาจริง ๆ ไปประกวดทำไม พูดง่าย ๆ ไปประกวดเนี่ยเราไปเพื่อไปอวดความเจ๋งของตัวเองเลยล้วนๆ คือมันไม่ใช่การอวดความอ่อนนะจริงไหมอวดความฉลาด ความสวยหุ่นดี ความเสี้ย คือเราไปประกวดเพื่ออวดความเจ๋งทั้งนั้นเลย ดังนั้นถ้าตัดสินใจว่าจะไปประกวดแล้วอ่ะ หมายความว่าอะไร คุณก็ต้องคิดมาแล้วประมาณหนึ่งแหละว่าคุณอ่ะเจ๋งและดีพอประมาณหนึ่งใช่ไหมดังนั้นถ้าสมมติว่าคิดว่ามั่นเจ๋งแต่ดีไม่พออย่างเงี้ย อันนี้ก็เหนื่อยหน่อย เอาจริง ๆ เหมือนบางคนอ่ะดาราอย่างเงี้ย สวยสวยล้อหล่อสวยนะ แต่ไม่พออ่ะไม่พอที่จะเป็นนางเอกอ่ะเข้าใจปะนี่คือหัวใจของการประกวด ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยมุมมองเนี้ยมันก็จะเป็นพิษสำหรับผู้เริ่มต้น ก็ก็แง่แหละก็เรื่องเนี้ยก็คือดี แต่มันไม่พอ มันไม่ถึงคุณภาพของมาตรฐานคนเป็นนางงามอ่ะดังนั้นมันก็จะมันก็เหนื่อยหน่อย เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ และในสำหรับมุมมองของคนทั่วไป ถ้าเพิ่งเริ่มต้นแล้วรู้สึกไม่มั่นใจ สิ่งที่เราต้องฝึกตัวเองเนี่ยนะมี สอง อย่างหลักๆเลยนะ อันแรกคือเราฝึกที่จะทวงพลังกลับคืนมาจากคนอื่น เพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ คือเราอะเอาพลังไปฝากไว้กับคนข้างนอก แล้วความรู้สึกเราชีวิตเรามันก็ไปขึ้นอยู่กับคนข้างนอกอย่างเงี้ย เราจะต้องฝึกที่จะทวงพลังของเราคืนมา อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่เราต้องฝึกเลยสองคือฝึกที่จะจัดการความรู้สึกของตัวเรา คือแน่นอนว่าความรู้สึกของเรามันไม่มั่นคง บางทีอาจจะโดนกระทบจากทางนั้น กระทบจากทางนี้ พูดตามตรงนะว่าคุณไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ แต่คุณควบคุมตัวเองได้ ไม่ว่าใครจะทำอะไรหนึ่งคนเนี่ยไม่สามารถ impress ทั้ง หนึ่งร้อย คนได้หนึ่งคนทำดีแต่ทำให้คนที่ หนึ่งร้อย ไม่พอใจทำให้คนที่ ห้าสิบ สูญเสียความมั่นใจ ในเมื่อมันเป็นความรู้สึกของเราอะสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้คือเราควรที่จะเรียนรู้ว่าเราจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไง การฝึกภาษาอังกฤษสำหรับคุณหรือคนเริ่มต้นต่างๆ ก็จะไม่เคยได้ผล เพราะความรู้สึกของเราไปขึ้นอยู่กับคนอื่น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา สุดท้ายแล้วอันนี้คือชีวิตของคุณ ก็เลือกเอาสิ ว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อความรู้สึกของคุณบ้าง หรือยังสรรหาสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อใจเราเข้ามาล่ะ